สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีนะครับ ก็วันนี้ลงคลิปช้านิดนึงนะ เนื่องจากทำไปแล้ว สอง คลิปนะครับพรีเมียร์ลีกของเรานะครับ เอ่อ คลิปนี้จะเป็นคู่ดึกของวันนะครับ และเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะครับ ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเป็นไปในทิศทางไหนเข้ามาแล้วรบกวนนิดนึงครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามไว้ด้วยนะ เราจะมาพรีวิววิเคราะห์กันแบบนี้ครับ เป็นประจำทุกวันอย่างแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันนะครับ ก็ขอบคุณกันก่อนครับกับช่วงนี้ทีเด็ดสามเซียนครับชัดเจนแม่นยำต้องสามเซียนนะครับเมื่อวานก็ต้องบอกว่ามีผลงานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่เรียกว่ามากันทั้งหมดทั้งสามเซียนนะพูดง่ายๆคือเจ็บตัวไม่หนักนะครับ ก็ส่วนมากผลงานส่วนใหญ่มักที่จะบวกนะครับเมื่อวานก็บวกไปสองตัวนะจากสามตัวนะครับแล้วก็โดนหารไปสักตัวหนึ่งนะครับ อ่าใครสนใจครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ที่คอมเมนต์แล้วกันเนาะจะได้หายง่ายนะครับเลื่อนไปดูกันได้นะครับถ้าใครสนใจนะ มาเริ่มเลยครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดผลปรากฏว่าลิเวอร์พูลครับเป็นฝ่ายบุกไปชนะอาร์เซนอลถึงถิ่นเลยนะครับ สามศูนย์ นะถ้าเราเปรียบเทียบผลงานกันตรงเนี้ย คือถ้านับกันเจาะกันตรงๆก็คือในเกมลีกอ่ะก็คือสามเกมหลังสุดลิเวอร์พูลเอาชนะไปสองแล้วก็ อาร์เซนอลสามารถที่จะเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ ถ้าเราเจาะกันเฉพาะเกมลีกในช่วงหลังเวลาที่อาร์เซนอลมาเยือนลิเวอร์พูลมีสถิติที่ที่ไม่ค่อยดีนะครับพูดง่ายคือ ผลงานส่วนใหญ่มักที่จะแพ้ สามหนึ่ง สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง นะครับก็เรียกว่า แม่สกอร์ค่อนข้างห่างอยู่พอสมควรนะ อ่ะส่วนผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลล่ะเป็นไงนะครับก็เรียกว่าโดนลูกพี่มอยนะครับนะ <laughs> พี่มอยก็ติดไฟจริงๆนะช่วงนี้นะครับนะเออแพ้นะครับบุกไปแพ้เวสต์แฮม สามสอง นะครับนัดล่าสุดที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ ไม่ค่อยดีก่อนที่จะเบรกทีมชาตินั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเรามองภาพรวมในช่วงหลังลิเวอร์พูลเอาเฉพาะในเกมลีกเนาะ ห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาก็ชนะไปสองครับเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับแพ้ล่าสุดคือบุกแพ้เวสต์แฮมนัดล่าสุดนั่นแหละนะก็เพิ่งจะมาแพ้นั่นเองเนาะ ก็ภาพรวม ถือว่าเป็นทีมที่ยิงประตูทุกนัดนะครับลิเวอร์พูลนะนัดไหนไม่ยิงก็นอนไม่หลับนะ เออส่วนอาร์เซนอลครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาของเขาในเกมลีกครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็บุกชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ เอาชนะวิลล่าไปอีก สามหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอพาเลซ กับไบรตัน นะครับพูดง่ายคือห้าเกมหลังมิเกลอาร์เตต้าต้องบอกว่าเฮ้ยฟอร์มมันแรงฟอร์มมันดีขึ้นมาเว้ยนะฟอร์มมันดีขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเรามาเจาะรายละเอียดกันดีๆนะตรงนี้นะครับ คือเอาง่ายๆตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็ได้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า อาร์เซนอล มีผลงานที่ดีสำหรับทีมที่ ไม่ได้ถือว่าแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าเจอทีมระดับบิ๊กหรือว่าทีมที่มีเกมรุกที่ดุดันมักจะแพ้เราเห็นอยู่เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างในช่วงต้นฤดูกาลครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้เชลซี ศูนย์สอง แล้วก็บุกไปแพ้แมนซิตี้ ห้าศูนย์ ถ้าใครจำกันได้ แต่รูปแบบวิธีการเล่นตอนนี้มิเกลอาร์เตต้ามีทีมที่ลงตัวมากขึ้นนะครับสำหรับฝั่งของอาร์เซนอล อ่ะมาเช็คความพร้อมกันสักนิดหนึ่งครับตัวเจ็บ เห็นแล้ว จุกว่ะ <laughs> มันจุกแทนแฟนลิเวอร์พูลอยู่เหมือนกันนะเนื่องจากว่าตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะอ่ะดูกันก่อนครับเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลโรเบโตฟิมิโน่ครับนาบีเกต้าฮาวิเอเลียตครับเกอร์ติสโจนโจโกเมส รวมถึงเจมิลเนอร์นะครับ ซึ่งรายชื่อที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวล ลงไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับแอนดรูโรเบร์ตสันดิวอโอริงกี้จาราเฮเดอร์สันสามคนนี้รอเช็คฟิต นะครับ อ่ะส่วนทีมเยือนนะครับอย่างด้านของอาร์เซนอลก็ ที่ลงไม่ได้แน่ๆก็จะมีในส่วนของโคลาซีนัทนะครับ แล้วก็การิชากา นะสองคนนี้ลงไม่ได้แน่นอนนะครับโทมัสปาเต้กับโอบาเมยองรอเช็คฟิตมีปัญหาการบาดเจ็บนิดหน่อยแต่คิดว่าน่าจะผ่าน บททดสอบความฟิตแล้วก็น่าจะได้ลงสนามนะครับ อ่ะเช็คกันสักนิดนะครับคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเอาตามที่ WhoScored นะครับนะเว็บไซต์ที่ดีที่สุดเอามาฝากกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลเจ้าถิ่นครับมาในระบบที่พวกเขาคุ้นเคยที่ถนัดเลยนะครับ สี่ สาม สาม ธรรมชาติของพวกเขาเลยนะครับผู้รักษาประตูประกอบไปด้วยอลิสันเบเกอร์ครับแบ็คขวา เทนครับซ้ายเป็นคอตาซิมิกัสนะครับแล้วก็คู่กลางเบกิวฟันไดจับคู่กับนักของโจมาติฟนะครับ กลางสามตัวครับฟาบินโยเทโกคันทาร่ารวมถึงออกเลตชาเบเลนนะครับก็น่าจะเป็น ผู้เล่นที่คิดว่าดีที่สุดตอนนี้นะในแดนกลางก็รู้สึกว่ามันมันอ่อนยวบไปเหมือนกันนะเกมนี้ชาเบเลนจะได้เจอทีมเก่าด้วยนะครับ ส่วนสามประสานในแนวรุกครับก็ยังคงเป็น โมซาร่าครับซาดิโอมาเน่รวมถึงเดโกโจต้านะครับก็ยังเป็นสามคนนี้เหมือนเช่นเคยนะครับ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับ มาในรอบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยอารอนเลมเดลนะครับแบ็กซ้ายเป็นคิรันเทนี่ครับแบ็กขวาโทมิยาสึเหมือนเช่นเคยครับคู่เซนเตอร์ตัวกลางกาเบรียลมากาเยสจับคู่กับทั้งของเบนไว้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ จับคู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกว่ามันลงตัวที่สุดแล้วแหละสำหรับทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ อ่ะมาดูกันที่แผงมิดฟิลด์กันบ้างครับกลางรับสองตัวครับโลกองก้าจับคู่กับทางของปาเต้นะครับกลางรุกสามตัวครับเริ่มจากฝั่งซ้ายกันก่อนครับสมิธโลนะครับฝั่งขวาเป็นบุกโยซาก้าตรงกลางเป็นทางด้านของโอริกาดและและหน้าเป้าครับจะใช้ทางด้านของกัปตันทีมครับปีแอร์โอบาเมลิกโอบาเมยองนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับหลังจากที่พาไปดูสถิติมาทั้งหมดทั้งมวลครับรวมถึงตัวผู้เล่นนะครับคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าณเวลานี้ชั่วโมงนี้ฟอร์มล่าสุดลิเวอร์พูลเองเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะช่วงหลัง ถ้าใครดูลิเวอร์พูลติดตามเรื่อยนะจะสังเกตเห็นแล้วว่าเฮ้ยเกมรับมันค่อนข้างที่จะเสียประตูอย่างทุกเกมอยู่เหมือนกันอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นแผลที่คล็อปต้องเร่งแก้นะครับแล้ววันนี้มาเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลซึ่งถ้าเรามองภาพรวมก็เป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีที่สุดณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับเนื่องจากเสียประตูค่อนข้างน้อยนะครับ เออแล้วยังไงอ่ะนะครับคือถ้าเรามองภาพรวมอาร์เซนอล บททดสอบของพวกเขายังไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากมายนะครับ คือผมมองแบบนี้ เพราะว่าอะไรที่มันผ่านมามันมีแต่เจอทีมที่ไม่ไม่ใช่ทีมระดับท็อป เพราะฉะนั้นนัดนี้จะเป็นบทพิสูจน์ต่อสมัครของมิเกลอาร์เตต้านะครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับ ตรงกลางต้องบอกว่าพวกเขามีปัญหานะครับ นักเตะเจ็บค่อนข้างเยอะ อันนี้ต้องบอกว่าน่าเห็นใจมากๆ แต่ว่าสามประสานในแนวรุกของลิเวอร์พูลก็ยังน่ากลัวเสมอนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลผมมองว่า โอกาสที่จะจบเสมอมันก็มีนะครับ แต่ถ้าจะถามถึงว่าทีมไหนจะชนะผมยังยกให้ลิเวอร์พูลเพราะเล่นที่แอนฟิลด์มักที่จะมีผลงานที่ดีแล้วก็กองเชียร์ที่สนับสนุนเขาอย่างเต็มที่นั่นเองนะครับ คู่นี้เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะชนะไปได้นะครับ แต่ไม่ขาด เกมในคู่นี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกคู่หนึ่งนะครับ ผลัดกันรุกอย่างแน่นอนนะครับ แต่เชื่อว่าที่ที่ขาดลิเวอร์พูลจะเฉียบคมมากกว่าครับ สกอร์ของคู่นี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ สำหรับวัยรุ่นดูไบครับแฮนดิแคปที่เปิดมาด้วย rate ราคาที่เปิดมาเจ้าถิ่นต่อค่อนข้างแพงเลยครับ หนึ่งจุดสองห้า เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับที่ลิเวอร์พูลจะชนะคู่เดียวอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ลองไปที่อาร์เซนอลนะครับคุณผู้ชมแล้วครับมีความคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์คุยกันด้านล่างนะครับเดี๋ยวตามไปกดหัวใจให้นะเชียร์ทีมไหนกันในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับบิ๊กแมตช์ลิเวอร์พูลกับทางของอาร์เซนอลยังไงผมฝากไว้ด้วยครับหนึ่งคู่ในใจครับชอบจะตามไม่เหมือนก็สวนนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้หยิบมาฝากเพียงเท่านี้ครับขอให้ดูบอลกันอย่างมีความสุขครับในค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมนะคู่นี้จะเป็นฟุตบอลคู่ที่สนุกแล้วก็มันอีกคู่หนึ่งครับสำหรับค่ำคืนนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ